สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ครับช่องราเมงลูกอิสานครับพี่น้อง ฮ้อนพายุเข้าพายุเข้าได้ ตั้งแต่วันที่3ที่4แล้วพี่น้อง เข้าทางไหนบุ อยู่บ้านบ่ทันตกจักเม็ดบ่ตกอีหลีเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เป็นครึมๆมาครึมๆก็ เบิ่งแล้วบ่เป็นตาคือดอกพี่น้อง ทางอื่นเป็นตาตกอยู่ ฮะพี่น้อง ได้ ก๋วยเตี๋ยวครับเป็นมาม่านี่แหละพี่น้อง เป็นมาม่าครับฮ้อนๆ ฮ้อนนี่ดีพี่น้อง กินหยังก็จักสิกินหยังจังสิแซ่บ มาพี่น้องหาแนวแซ่บๆมานั่งกินนำกันครับ เส้นมาม่า แซ่บๆ นี่แหละพี่น้อง แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ มาพี่น้องมา สิเว้าหนึ่งให้น้องให้ฟังพี่น้อง ถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องถ่ายคลิปดีๆไปนี่ล่ะ กินแล้วแล้วเด้ กำลังสิกด หยุดอัดหยุดถ่ายวิดีโอนะครับโทรศัพท์ดับไปเลยพี่น้องคลิปก็บ่เหลือ ฮ้อนตาย พี่น้องกำลังขึ้นมาครับ มาจากทางเมือง พี่น้องเรียบร้อยครับ พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวก็สิได้ไปเยี่ยมคืนนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับเด้อ มักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ